สวัสดีจ้าพบกับช่องเต็งตอง ชาแนล อีกแล้ว วันนี้จะพามาเที่ยว เอ่อ มาเที่ยว ตลาด ตลาดหลวงพ่อแซม ตลาดหลวงพี่แซมจ้าพี่น้องไปพายางเขาไปเมืองตลาดกันจ้ะ ไปเมืองกับหมากไหมอิหยังนั่นน่ะ หมากอิหยังมันหมากสะเดาบ่ คืองามๆจ้ะพี่น้อง ไปลมเย็นเย็นไม่ร้อนไม่ร้อน ไปพาไป ดูบรรยากาศ รอบๆจ้ะ ไปตลาดกันตลาดกัน อ่ะพ่อลูกเดินออกมาแล้ว เดินตลาดพี่น้อง หาของกิน หมากมี่หมากมี่ ฮะ ฮะอะไร ฮะ
ยานวดไม่มี
ยาน้อยมี นี่ไงขนุนไปขนุนขนุน
มีไซ
ขนุนเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เอาถุงนี้
เอาสามถุงไม่ห้าสิบบาท
สามถุงห้าสิบ
สามถุงก็สาม
อันนี้คนละอย่างกันเหรอคะสี
อย่างเดียวกันค่ะ
ไม่รู้สีมันติดกัน
อันไหน
เอาไหมสามถุง
สามถุง
เดี๋ยวใส่ถุงรวมให้
สามถุงห้าสิบ
จ้ะ
อุ้ยเหมือนเหมือนปลูกเองเลยเนาะ
ละมุดจ้ะ ละมุดหวานนะ
เหมือนปลูกเองเลยมีมะม่วงของกินพี่น้อง อันดับแรกแรกอันดับแรกไปหาของกินก่อน นี่ไงเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
เที่ยงค่ะ มียี่สิบกับสามสิบจ้ะ สามกล่องค่ะ
อืม เอา จ่ายตังค์ให้หน่อย
จ๋อจ้าเหลือยี่สิบกับสามสิบค่ะ
พ่อกินจ้อจ้ออะไรคะเนี่ย
จ๋อหมูเผือกค่ะ
จ้อหมูเผือกโอ้ยเผือก
จ้า
I love you I love you นี่จ้ะ ก่อนที่ตลาด ตลาดหลวงพ่อหลวงพี่เซม เดี๋ยวพาเลาะเดี๋ยวพาเลาะ แปดเจ็บ เนี่ยจ้ะตลาด ตลาดรวมใจบ้านหนองเซ็งคุณน่ะเป็นพี่น้อง พอเห็นดอกไอ้ไอ้นี่ละมึง ก็เห็นแต่หมูเขามาลงคลิปกันเพิ่นนี่กันกันก็เห็นล่ะลิ้นพญานาค มันออกดอก แต่ตลาดเพิ่นสิยินเสียงเพลงพี่น้องก็เลยบอกว่าทายข้างนอกมันเต็มคลิปซื่อๆอ่าจบกันในคลิปนี้แล้วจ้าเด้อแค่นี้จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณนะคะได้ยินเสียงเพลงพี่น้อง